ผลผลิตทุเรียนสด หนึ่งร้อย กิโลกรัม ใช้ปุ๋ยเม็ดตลอดทั้งปี หนึ่ง กิโลกรัม ทำได้จริงไหม กดเซฟคลิปนี้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะให้เกษตรกรทุกท่านเนี่ย ปรับวิธีการบำรุงรักษาวิธีการดูแลต้นพืชของเราทั้งทุเรียนหรือว่าส้มอย่างกรณีนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างงานวิจัยของผมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมวิจัยเรื่องส้มว่าต้องใช้ปริมาณปุ๋ยเท่าไหร่สรุปออกมาแล้วก็คือกรณีส้มสายน้ำผึ้งที่ทางเหนือนะครับหนึ่งร้อยกิโลผลสดเนี่ยเขาได้ใช้ทั้งปีเนี่ยใช้ปุ๋ยแค่ห้าร้อยกรัมเท่านั้นเองนะน้อยไหมครึ่งกิโล ขณะเดียวกันถ้ามาดูของทุเรียนจะพบว่าผลทุเรียนสดเนี่ย หนึ่งร้อยกิโลกรัมใช้ปุ๋ยแค่หนึ่งกิโลแตกต่างกันไหมเพราะฉะนั้นคุณมองดูว่ากรณีถ้าคนไหนที่ปลูกทุเรียนอยู่คุณลองดูด้วยว่าเฮ้ยร้อยกิโลนะใช้แค่หนึ่งกิโลนะแต่ทุกวันนี้ใช้มากกว่านั้นโอ้หลายหลายเท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้เกษตรกรทุกท่านปรับปรุงใหม่ก็คือหนึ่งมันมีมันมีปัจจัยสี่อย่างที่ทำให้คุณลดการใช้ปุ๋ยลงมาได้อันที่หนึ่งก็คือโครงสร้างของดินนะคุณได้ปรับปรุง
อืม
pH ให้มันได้ หกจุดห้า อันที่สองก็คือความสมบูรณ์ของต้นพืชของเราเป็นโรคไหมโดยเฉพาะการทูบเปลือกแตกยางไหลรากเน่าโคนเน่าตรงนี้ทำให้การเปลืองปุ๋ยมาก
อืม
อันที่สามก็คือสภาพน้ำที่คุณใช้ในแปลงปลูกเนี่ย คุณสูบจากน้ำบาดาลขึ้นมาใช่ไหมคุณเคยตรวจดูไหมว่าน้ำบาดาลตรงนั้นนะเป็นน้ำกระด้างไหมถ้าน้ำกระด้างเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ปุ๋ยเม็ดที่คุณหว่านไปเนี่ยถูกตรึงลงไปในดินอันที่สี่ก็คือเราอะใช้ปุ๋ยสูตรตรงตามความต้องการของพืชไหมตรงนี้สำคัญมากนะครับ
สรุปนะคะว่าผลผลิตทุเรียน หนึ่งร้อย กิโลกรัมเนี่ยสามารถใช้ปุ๋ยเม็ดตลอดทั้งปีแค่ หนึ่ง กิโลกรัมได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องดู
อืม
สี่ ปัจจัยที่ป๊าป๊าได้แนะนำไปเมื่อกี้นะคะ
อืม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 